สวัสดีครับ ผมกวีบุญสุวรรณครับ General Manager ของบริษัท Mitutoyo ประเทศไทยจำกัด วันนี้ Mitutoyo มีความภูมิใจที่จะนำเสนอเครื่องมือวัด สาม มิติ รุ่นที่เป็น Inline Measurement และทำการวัดแบบ Automatic Scanning รุ่น MyStar ห้าห้าห้า ซี เอ็ม เอ็ม รุ่นนี้นะครับ มีความพิเศษตรงที่ว่า เครื่องสามารถที่จะติดตั้งในลายการผลิตได้นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ลมในการขับเคลื่อน พร้อมทั้งมีระบบที่เชื่อมต่อกับระบบอัตโนมัติในโรงงานอุตสาหกรรม แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือจะมีการติดตั้งระบบการ scanning แบบอัตโนมัติอย่างรวดเร็ว MyStar ห้าห้าห้า มาพร้อมกับซอฟต์แวร์อัจฉริยะ mCosmos ห้า นะครับ พร้อมทั้งระบบการเขียนโปรแกรมแบบออฟไลน์ ที่เรียกว่าเป็นระบบ เอ ไอ นะครับ มีชื่อเรียกว่า MyCAD Planner นะครับ ก็สามารถที่จะทำให้ผลการวัดของเครื่องมือวัด ซี เอ็ม เอ็ม มีความแม่นยำถูกต้องนะครับ และที่สำคัญผลการวัดทุกตำแหน่งนะครับ สามารถจะถูกถ่ายทอดไปในระบบ Database ของ Data Management System ซึ่งแสดงผลเป็นแบบ Real Time บน Dashboard นั่นหมายความว่าการวัดของเราสามารถที่จะอยู่ในระบบการควบคุม และทำให้ประสิทธิภาพสูงสุด Mitutoyo มีความภูมิใจที่จะรับใช้โรงงานอุตสาหกรรมด้วยเทคโนโลยีของเราครับ
สวัสดีครับ ผมนายอัมพลตังคณาวนิชผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทโอมรอนอิเล็กทรอนิกส์ จำกัดนะครับ วันนี้ทางบริษัทโอมรอนมีความยินดีขอนำเสนอโซลูชันใหม่ในการช่วย ภาคการผลิตในการทำระบบ Smart Automation นะครับ ระบบนี้คือเราเรียกว่าระบบ MoMA นะครับ Mobile Manipulator คือเป็นตัวหุ่นยนต์ที่เลียนแบบการทำงานของมนุษย์นะครับ คือข้างบนจะเป็น cobot ซึ่งเปรียบเสมือนแขน ข้างล่างจะเป็นตัว mobile robot ซึ่งเปรียบเสมือนขานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมาช่วยในการทำงานในแอปพลิเคชันนี้คือว่า ทาง robot ของเราเนี่ยครับจะหยิบชิ้นงานที่ต้องการวัด ขนาดโดยเครื่อง ซี เอ็ม เอ็ม ของทาง Mitutoyo นะครับ โดยไม่ต้องใช้คน โดยทาง robot เนี่ยจะหยิบชิ้นงานจากชั้นนะครับ มาวางที่ตัว robot นะครับ แล้วก็เขาก็จะหยิบ เดินมาที่เครื่องวัดโดยอัตโนมัติ แล้วระบบทาง ซี เอ็ม เอ็ม ก็จะวัดจนเสร็จ หลังจากเสร็จแล้วก็สามารถที่จะหยิบชิ้นงานเก็บไปไว้ที่ชั้นแบบเดิม ซึ่งจะเห็นว่าในขั้นตอนเหล่านี้นะครับ จะไม่ต้องใช้คนในการทำงานเลย เป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ ซึ่งจะช่วยพัฒนา ภาคการผลิตของประเทศไทยให้ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ